สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปส่องนะคะ ถึงคิวชาวคลิปส่องกันแล้วนะคะ วันนี้จะมาส่องสถานการณ์ในฝั่งของเขานะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนก็เงียบๆอะไรอย่างนี้เนาะคนที่เขานะคะ ไปเลือกคนอื่นแล้วไม่ได้เลือกคุณนะมาดูกันสิว่าสถานในสถานการณ์ในฝั่งของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่ะดูกันเลยนะกระต่ายขอสถานการณ์ระหว่างเขากับคนที่เขาไปเลือกนะคะ ว่าเป็นยังไงได้บ้างนะวันนี้ ขอสถานการณ์ของคนที่ คนที่คุณมาถามถึงนะคะ กับคนที่เขา ไปเลือกนะคะ ว่าเป็นยังไงได้บ้าง ขออนุญาต <laughs> ไม่ จัด อืม Poker face take a chance risk option not showing hand gambling นะคะ ก็ไม่รู้ละเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า อืม healthy choice นะคะ self love self care being happier love and life อืมมันเหมือนกับ นะ ascending นะคะ learning expansion transcending preparing for union new phase อืม ก็แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขาคนเดียวหรือว่ากับคนที่เขาไปเลือกนะคะ แต่เราถามว่าเหตุการณ์ตอนนี้นะคะ ระหว่างเขากับคนที่เขาไปเลือกเนี่ยเป็นยังไงได้บ้าง มันเป็นลักษณะแบบ เหมือนมีการขอโอกาสยังไงก็ไม่รู้นะ มีการขอโอกาส เป็นการเลือกหนทาง ที่มันเฮลตี้ที่สุด เออ มันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครทั้งนั้น ปลอดภัยต่อทุกคนอะไรเงี้ย เออ ขอโทษนะคะ เหมือนเขากำลังมีการไปท่องเที่ยว หรือเขากำลังไปเที่ยวด้วยกันนี้ก็ได้นะ เหมือนกับเป็นทริป เป็นทริปปลอบใจ เป็นทริปทำความเข้าใจอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ เพราะว่ามันมีลักษณะของ มีสิ่งที่แอบซ่อนเอาไว้อยู่ ซึ่ง ไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะคะ มันมีนัยยะในนั้นเพื่อที่จะ อืม มีนัยยะในนั้นเพื่อที่จะ ต้องการอะไรบางอย่างในทริปนี้ เป็นการเลือกเพื่อให้มันดีขึ้น เพื่ออะไรสักอย่าง คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาอาจจะมีอักษรตัว เอ ขึ้นต้นก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันซิว่า ตอนนี้เขามีพลังงานยังไงได้บ้างนะคะ คนที่คุณมาส่องนะคะ ตอนนี้ตัวเขานะคะ มีพลังงานยังไงได้บ้าง อืม เป็นการปลดปล่อย เป็นการประกาศ เป็นการได้รับอิสรภาพ เขาถูก ให้ได้รับอิสระไงก็ไม่รู้เนาะ Page of Swords เขาอาจจะมีอิสรภาพจากการที่ถูกจ้องมองอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม หลังจากที่เขาเนี่ยต้อง keep an eye นะคะ on something เออ วันนี้กระต่ายไม่รู้เป็นอะไร พูดแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> มันอาจจะมีอะไรบางอย่างวิ่งเข้ามาในหัวนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่หมอก็จะประมาณนี้นะคะ ออกแนวมีเดียมนิดนึงนะ เป็นพวกร่างทรง <laughs> มีเดียมไซกิกนะคะ มันก็จะมีช่วงที่คิดได้เอง แล้วก็ช่วงที่มีอะไรเหมือนเข้ามาสิงนะ มันจะวิ่งผ่านหัวเข้ามาก็นะคะ บางคนก็จะบอกว่าทำไมไม่พูดภาษาไทย ทำไมพูดภาษาอังกฤษ เอาก็ไพ่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เออ เราสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษในการเรียนรู้ไพ่นะคะ ไม่ได้อยากจะมาอวดภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าบางครั้งมันวิ่งเข้ามาในหัวแบบเนี้ย มันก็พูดออกไปนะคะ บางครั้งก็พูดภาษาไทย อืม มันจะเป็น มันเหมือนกับมีคำที่จะเข้ามาในหัว แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะกระต่ายก็แปลให้อยู่แล้วเนาะ อาจจะไม่ได้แปลตรงตัวแบบขนาดนั้น แต่แปลตามเนื้อหานะคะ ที่มันเกิดขึ้นนะ อ่ะ คราวนี้เข้าเรื่องนะคะ มาละภาษาไทย มันเหมือนกับเขาเนี่ยโดนตัดสินนะคะ จากคนอื่นมาเยอะแล้ว คราวนี้เหมือนเขาเลือกที่จะปลดแอก ออกมาจากสายตาคนเหล่านั้นนะคะ แล้วโฟกัสที่ตัวของเขาเอง กระต่ายมองว่าเนี่ย แต่กระต่ายจำไพ่ใบหนึ่งได้ที่อยู่ในเซตเนี้ยเป็น self indulgence คือการที่เขาไปเหมือน healing เยียวยาตัวเอง มีลักษณะของการถือเทียนแบบนี้แหละ กระต่ายก็เลยมองว่าไพ่แปดเหรียญเนี่ย เหมือนเขากำลังโฟกัสที่ความต้องการของตัวเองอยู่ ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะไปเที่ยวกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เขาคบก็ได้นะคะ เพื่อตัวเอง self love self care เห็นไหม self love self care being happier love and life คือเลือกที่จะรัก เลือกที่จะ เลือกที่จะเป็นการปรับ เลือกเพื่อตัวเองบ้างแล้วอะไรเงี้ย เรียนรู้ที่จะสูญเสีย เรียนรู้ที่จะ เรียนรู้ที่จะได้รับในสิ่งที่ตัวเองควรได้รับอ่ะ อืม เหมือนเขา มันมีลักษณะของ gambling คือการ ถ้าตามหน้าไพ่มันก็คาสิโนเหมือนเป็นเกมอย่างหนึ่งอ่ะ อืม เขารู้สึกว่าเขาต้อง แล้วไพ่ judgment ขึ้นนะคะ มันเหมือนกับ take the leap of faith คือการแบบกล้าได้กล้าเสีย อืม มันเป็นลักษณะของการกล้าได้กล้าเสีย โอ้ <laughs> วันนี้ก็แต่เป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ก็แต่ว่ามีอะไรวิ่งวิ่งมาชนแน่ๆเลย <laughs> ขำตัวเอง อ่ะ โอเค ช่วงนี้แปลกๆนะคะ เหมือน <laughs> เหมือนองค์จะลง <laughs> อ่ะ มา อดทนกับกระต่ายหน่อยนะ อดทนกับหมอดูหน่อยนะ <laughs> โกโก้นิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูกันที่ว่า แล้วคนของเขาที่เขาไปเลือกล่ะ มีพลังงานเป็นยังไง ไปด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย เพราะสงสัยอยู่ว่าไปด้วยกันหรือเปล่า โอ้ no นะคะ อืม oh no นะเบิ่งอีกดู อ่ะ <laughs> เป็นอีหยัง อ่ะ โอเค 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 <laughs> คือคนที่เขาเลือกเนี่ยนะ มันคนละ feel กันเลย เขา feel เหมือนแบบได้รับอิสรภาพประกาศชัยชนะนะคะ fourth of July Independence Day อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วเหมือนเขาแบบเรียนรู้ที่จะไปกับตัวเองเลือกเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้ว เออ กล้าแล้วนะคะ มันก็เลยขึ้นมาพลังงานของคนที่เขาไปเลือกเนี่ย ชีเนี่ย อยู่เดี๋ยว หันหลัง move on นะคะ เป็นการ move on กับสิ่งที่ตัวเองแบบ ไม่เคยใส่ใจ คนคนนี้ที่เขาไปเลือกเนี่ย อาจจะ ไม่ค่อยใส่ใจเขาเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยใส่ใจคนของคุณเท่าไหร่นะคะ ตอนที่มีกันเนี่ย มีแต่คนของคุณเนี่ย คอยเอาอกเอาใจ เอาใจใส่ เก็บทุกรายละเอียดนะคะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร ชอบไปที่ไหนอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้ก็ทำดีให้เท่าไหร่ก็เหมือน เหมือนไม่มีอะไรดี เพราะฉะนั้นเนี่ย คนของคุณก็เลยเหมือนกับ เอาวะ ไว้แล้วอะไรเงี้ย เออ ไม่ไหวแล้วนะคะ ไปโฟกัสที่ตัวเองดีกว่า ลองกลับมารักที่ตัวเองดีกว่าไหมอะไรเงี้ย เหมือนเขาแบบเอาพลังงานกลับไปไว้ที่ตัวเขา อืม เขาอาจจะไปเห็นตัวอย่างจากใครก็ได้นะ เป็นคุณหรือเปล่านะ เออ ที่แบบรักตัวเองแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้ คนที่เขาไปเลือกน่ะ ตอนเนี้ย นั่งเซ็ง กับสิ่งที่ตัวเองพลาด อืม แล้วก็เสียดายนะคะ กับสิ่งที่เขามองว่า เหมือนกับคนคนนี้ให้มาตลอดเลย ให้ในความรู้สึก เห็นไหมแล้วคนนี้แบบว่าตีนเขี่ย <laughs> ไม่เอา ตีนเขี่ยอะไรอย่างเงี้ย เออ กูไม่เอา ตีนแล้วก็เอาใช้ตีนเขี่ยน้ำ เขี่ยความรู้สึกคนของคุณทิ้งลงไปในบ่อหลุมตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้มานั่งเซ็งแล้วว่าเหลือน้ำอยู่ถ้วยเดียวเนี่ย จะกินยังไงวะเนี่ย เออ จะอิ่มไหม คืนนี้รอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย คืออารมณ์เหมือนกับ อืม วันนี้กระต่ายพูดนักเลงเนาะ ขออภัยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรวะเนี่ย อยู่แต่กับความรู้สึกเลยนะ คนที่เขาไปเลือกอะ่ะ อืม เนี่ย แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย เซ็งเบื่อ สั่งกระต่ายนะคะ แล้วก็พยายาม move on เพราะสิ่งที่ตัวเองเคยคิดว่าเป็นของตาย เหมือนไอ้ของตายตรงนั้นมันเริ่มดิ้นได้แล้ว แล้วมันก็ไปแล้วนะคะ เออ ดูสถานการณ์เขาเหมือนกับว่า คนของคุณอะเหมือนตื่นรู้อะไรบางอย่าง กล้าได้กล้าเสียละ เริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า อ่ะ คราวนี้มาดูกันสิว่าสถานการณ์ระหว่างเขากับคนที่เขาไปเลือกเนี่ย ตอนนี้มันเป็นจุดไหนกันแน่นะ ขอดูหน่อยนะคะ มันเป็นจุดที่เจ็บปวดค่ะ เป็นช่วงการเปลี่ยนถ่าย เป็นการเปลี่ยนถ่ายที่ <laughs> ไพ่ร่วง ทุกคนแต่เป็นอะไรวะ จะอ่านรอดไหมเนี่ย ทุกคนไพ่ร่วงลงไปกองที่พื้นหมดเลย อ่ะ มา มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนะคะ อย่าด่ากันแรงนะคลิปนี้นะ เอ่อ ช่วงเปลี่ยนถ่ายมันมีความเจ็บปวดใจเกิดขึ้นแหละนะ ในการที่เขาเนี่ยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ ก็แต่ว่าคนของคุณน่ะ ไปโดนแรงกระตุ้นอะไรมาแน่ๆเลย มันเลยทำให้เขากล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปลดแอกตัวเองออกมานะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เกิดความรู้สึกที่ว่าเจ็บปวด ช็อกนะคะ ช็อกกับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ไม่คิดว่ามันจะกระทันหันได้ขนาดนั้นนะคะ อืม นั่นไง อกหักดังเปาะ เปาะ เปาะ ทำคุณก่อนอ่ะ ใครทำคุณก่อน ถ้ามือที่สามเนี่ยนะ เรียกว่ามือที่สามดีกว่า คนคนนี้แย่งคนของคุณไป นะ ตอนนี้คนคนนี้ก็กำลังรับกรรมของเขานะคะ อันนี้คือในเคสที่เขามาแย่งของคุณนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้แย่ง เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นกรรมที่เขาทำเอาไว้เองกับคนคนนี้แหละ ที่เขามีต่อกันเองนะ อันนี้เราไม่ต้องไป ไปซ้ำเติมเขานะคะ ก็นั่นแหละ เขาก็มีบทเรียนของเขาเช่นกันนะคะ คนที่คนของคุณไปเลือกนะ ตอนนี้กระต่ายมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด กับสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเยียวยา ดูเหมือนว่าเพิ่งเกิดขึ้นด้วย สดใหม่นะคะ เหมือนผักสลัดจานนี้ สดใหม่เพิ่งเด็ดมาออกจากสวนยังไม่นานนะ อ่ะ คราวนี้ ทำไมฉันนักเลงจังวันเนี้ย อ่ะ แม่หมอเบาๆเอ่อ คราวนี้นะคะ มาดูกันว่าตัวเขานะ คนของคุณเนี่ย รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ รู้สึกยังไงเธอ รู้สึกยังไงบ้าง How you feel? Eight of Swords. Oh my god. อ่ะ How you feel? เขานึกถึงใครบางคน ความสัมพันธ์นี้ทำให้เขาได้คำตอบอะไรบางอย่าง ที่แต่ก่อนนะเขาแค่เก็บไว้ในใจ ไม่ใช่ในใจ เก็บไว้ในหัว แล้วก็สงสัย มีการคิดคำนวณ คิดทบทวนนะคะ pros and con อะไรดีไม่ดีอะไรเงี้ย คำนวณมาหมดแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยเขาเห็นแล้ว มันได้คำตอบอะ มันมาเลยคำตอบเนี่ย มาพร้อมกับคำตอบ ว่าจริงๆแล้วใจเขาเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เพราะดูแล้วเหมือนเขายังไม่ได้เปิดใจด้วยซ้ำกับความสัมพันธ์นี้ เนี่ย ความรู้สึกนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะ express อยากจะอธิบาย อยากจะบอกรัก อยากจะป้อยอเธอคนนี้ที่มานั่งเขี่ยขันน้ำตกลงไปในหลุมเนี่ย คือเขาพยายามที่จะเอาอกเอาใจคนนี้นะ แต่เหมือนเขาไปไม่สุดอะมันไม่สุดนะคะ มันเลยทำให้เขาได้คำตอบแล้วว่า ความสัมพันธ์นี้กับคนคนเนี้ยไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เขาตามหาหรือความสัมพันธ์ที่เขาต้องหา ตามหาหรือคนที่สามารถปล่อยให้เขาเนี่ยได้ express ความรักของเขานะคะ ได้ปลดปล่อย ได้ระบาย ได้นะคะ กระเฮี้ยนกระหือรือ คือไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้ อืม เอ๊ะเขามาถึงจุดนี้เราก็แบบ เอ๊ะ เขาเป็นใครนะ คนที่ <laughs> คนที่เขาอยากจะเฮี้ยนกระเฮี้ยนกระหือรือด้วยนั่นนะ เออ เขา เขาคนนั้นเป็นใครนะนะคะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยววันนี้จะถามให้ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง <laughs> เผื่อว่าคนที่เขาคิดเนี่ยอาจจะเป็นคุณนะ อ่ะ ถามตรงนี้เลย อ่ะ ถามเลย ถามเลย งั้นถ้าเขานะคะ คิดอย่างนี้เนี่ย แล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงนะตอนนี้ แต่ถ้าออกมาไม่ดีก็ทางใครทางมันนะ แค่ถามให้เฉยๆ <laughs> เขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้คะ คนของคุณที่คุณมาดูเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคนกับคุณ อืม เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีอีโก้จัง ขี้เตะด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำตัวเป็นอิสระ อะไรอย่างเงี้ย แบบเขารู้สึกว่าคุณน่ะเปลี่ยนไปเยอะจากแต่ก่อนมากนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าเสี่ยง กระต่ายรู้แล้วแหละ คุณนั่นแหละที่ทำให้เขา คุณเป็น inspiration ที่ทำให้เขากล้าที่จะเสี่ยงเหมือนกัน เพราะเขาเห็นจากคุณที่คุณอะเสี่ยงที่จะบอกเขานะคะ ว่าโอเคอยู่กับฉันหรือเธอจะไปอะไรเงี้ย แล้วคุณก็เด็ดขาดมากๆ การความเด็ดขาดของคุณมันส่งผลคือ มันทำให้มีการเปลี่ยนในชีวิตของคุณชัดเจน แบบที่แบบ เขาไม่มีข้อสงสัยข้อกังขาใดๆเลย คุณเป็น inspiration ที่ทำให้เขาเปลี่ยน ความรู้สึกกับคนคนนี้นะคะ ยินดีด้วย คุณมีอิทธิพลต่อใจเขา <laughs> ไม่รู้แหละ <laughs> ไม่รู้แหละว่าทางใดนะคะ แต่ ความเด็ดขาดของคุณ ความมีศักดิ์มีสีของคุณเนี่ย มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็แต่ว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ย คุณกับเขานะคะ อาจจะมีลักษณะของความเป็นเนื้อคู่ soulmate เป็น twin flame อะไรได้หมดนะ เพราะมันเหมือนกับ ไปให้บทเรียนกันนะคะ แล้วการที่คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา มันทำให้เขามองเห็นความชัดเจนอะไรบางอย่าง ได้คำตอบ แล้วรู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าหัวใจตัวเองเนี่ย ต้องการคนแบบไหนที่จะได้แบบ ได้ ระบายความรักอันคับแค้นในอกนะเออ ซึ่งมันไม่ใช่คนนี้ มันไม่ใช่สาวน้อยพูด อ่อนเยาว์ดูเหมือน innocent อะไรอย่างเงี้ย เอาแต่อกแต่ใจมันไม่ใช่ไง ไม่ใช่คนแบบนี้แน่นอนนะคะ เขา อาจจะต้องการใครสักคนที่เขาสามารถ ปลดปล่อยความรู้สึกของเขาจริงๆ แบบคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วคนคนนั้นไม่ตัดสินเขา คนคนนั้น don't take him for granted นะคะ คือไม่ทำเขาเหมือนเป็นของตาย ความรู้สึกที่เขาให้กับอีกคนน่ะ มันต้องไม่ตายแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้น เออ มันจะต้องแบบดูมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เออ เขา เขาต้องการอะไรแบบนั้น ซึ่งเขาผ่านมากับคนนี้แล้วนะคะ เขารู้สึกว่ามันตาย มันตายดับแนวนะ เพราะคนคนนี้แบบเทถ้วยทิ้งลงไป ในหลุมอวกาศเรียบร้อยนะคะ ความรู้สึกไม่ว่าเขาจะถมอะไรลงไปก็เหมือน คนเนี้ยเททิ้ง เททิ้ง ไม่สนใจเลยนะคะ เออ มันเลยหมดไฟกันไปนะคะ ถ้วยที่ยังมีไฟเนี่ย อีกสักหน่อยมันก็จะจมน้ำ ซึ่งเขาน่าจะหมดแล้วกับคนคนนี้นะคะ อ่ะ ยินดีด้วย <laughs> ยินดีกับใครไม่รู้ น่าจะยินดีกับเขานะคะ ที่รู้ใจตัวเองสักทีนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่า แนวโน้มในความสัมพันธ์กับคนคนนี้เขาจะมีการ ปิดจบกันยังไง หรือว่าอะไรยังไงจะไปต่อกันไหมหรือยังไงนะคะ เวลา เวลาการลงทุน คือจริงๆมันก็อยู่ในขั้นตอนของการที่เขานะคะ ชัดเจนเนาะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลัง holiday นะคะ ไปเที่ยวนะ เออ เลือกที่จะจ่ายเงินให้ตัวเองเพื่อที่จะไปทริปนะ บางคนก็ไปตุรกีนะคะ ไปขึ้นบอลลูน <laughs> ไปขึ้นบอลลูนไปเที่ยวตุรกีอยู่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะหนีคนเนี้ย อืม ตัวเขาน่าจะกำลังไปเที่ยว เพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ จะได้ไปเจอคนใหม่ๆ ไปเจอคนที่พูดต่างภาษา ไปเจอคนที่ ไปเจอคนที่แบบว่าทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพื่อที่เขาเนี่ยจะเตรียมตัวในการที่จะกลับไปเจอ อะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนของใหม่ แต่มีคำว่า union เนี่ย ก็แต่มองว่าเป็นของใหม่ที่เก่า ซึ่งมันก็โยงมาที่คุณ กระต่ายก็ไม่ได้จะอวยคุณนะ หรือว่า <laughs> ไม่ได้จะมาเข้าข้างคุณ แต่ด้วยไพ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือมันมีตัวเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ preparing for union new phase union ก็คือการวนกลับมาหรือการได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วของคุณนะมันคือเหมือนกับจบนะคะ เพื่อเกิดใหม่ ซึ่งแน่นอนคุณจะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ คุณเป็นคนเดิมก็ได้แต่เวอร์ชั่นใหม่ เช่นเปลี่ยนลุค เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต
ทุกคน
เหมือนกระต่ายจะอ่านไม่จบคลิปจริงๆนะ อยู่ดีๆมันก็ฟูนะคะ memory มันฟู <laughs> แล้วกระต่ายก็เลยตัดไปนะ อ่ะมาต่อกันดีกว่า ก็ถามถึงไหนแล้ว ถามถึง outcome เนาะ ถามถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ของเขานะคะ ก็มองดูว่ามันอาจจะใช้เวลาเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนและกระบวนการนะคะ เพราะเขาตัดสินใจไปแล้ว แต่มันอาจจะมีแหละในฝั่งทางนู้นอาจจะมีการยื้อบ้างนะคะ อาจจะมีญาติมีเพื่อนอะไรที่มันร่วมกันอยู่ แล้วมันแบบไม่ได้ตัดกันง่ายดายขนาดนั้น มันเลยทำให้เขาต้องไปพักใจหรือว่าไปไปหาไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นคนที่ ต้อง เป็น เป็นฝ่ายที่จะต้องกระทำเพื่อตัวของเขาเองอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นอ่ะกระต่ายก็เลยมองว่าตัวเขาน่ะอาจจะต้องไปใช้เวลานะคะ กับความสัมพันธ์นี้ไปหลบหาที่คิดเนาะ เพื่อที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้จริงๆ แต่เรื่องของความรู้สึกกระต่ายว่ามันทลายกันไปแล้วแหละ อืม มัน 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 มันเผากันไปแล้วนะ อืม แต่ว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องที่มันยังข้องเกี่ยวกันอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาลงหลักปักฐานกันไปแล้วอ่ะ บางคนเขาอาจจะแต่งงานกันไปแล้ว บางคนเขาทำธุรกิจร่วมกันหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องขุดเอาแต่ละเหรียญละเหรียญนะคะ ขุดลงมาที่ฝังไว้เนี่ยเอามาแบ่งกัน อืม เพื่อที่จะไปกันคนละทาง เนาะ มันเลยมีลักษณะของการที่ว่าตัวเขากับอีกคนนึงเนี่ยอาจจะต้องใช้การประนีประนอมแล้วก็ใช้เวลา เพื่อที่จะให้มันจบแบบ completely นะคะ อ่ะ คราวนี้ดูกัน <sighs> จะดูอะไรล่ะ <laughs> จะดูอะไร อ่ะ ดู ดูอะไรก็ดูอ่ะ เอาไพ่อันนี้มา อ่ะ มา ไพ่นี้นะคะ ก็แต่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยในคลิปนี้ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคน เอาไพ่ Oracle Cupid นะคะ ว่าดูซิว่าไพ่จะบอกเราอะไรได้บ้าง ในฐานะที่เรามาเป็นคนส่อง <laughs> ในฐานะที่เป็น cross watcher นะ cross watching เชื่อหรือชิง อ่ะดูซิ ในฐานะที่เราเข้ามาดูเนี่ย บอกฉันหน่อย อยากไพ่จะบอกฉันอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้บ้างคะ Law of Attraction คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีเยี่ยม คุณน่าจะดึงดูดเขาอะ โดยเฉพาะเรื่องของการที่คุณไป inspire เขา ในความเป็นคุณ ในความแบบเด็ดขาดของคุณอะมันเลยทำให้เขาก็เด็ดขาดเห็นไหมมีพลังงานสอง มีพลังงานหลายใบนะ ที่มันแบบ มีความเชื่อมโยงเหมือนเขาเดิน เหมือนคุณไปปูทางอะไรไว้สักอย่างแล้วเขาเดินตาม เดินตามคุณเลยเนี่ย ไพ่ของการตัดสินใจ ไพ่ของความเด็ดขาด ไพ่ของความเป็นอิสระ อันนี้อาจจะ แต่เขาอาจจะตีความหมายผิดก็ได้นะ คุณเป็นอิสระแบบกล้าที่จะเสี่ยงเริ่มต้นใหม่ แต่เขาเป็นแนวแบบอิสระเพื่อที่จะแบบไป ไปหลีสาวอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เออ รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่เขาอาจจะรู้สึกดีแหละ ที่เป็นคนโสดแต่ดูดีอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาเริ่มดูแลตัวเอง เริ่มกิน healthy เริ่มออกกำลังกายนะคะ reaching your goal เห็นไหม คุณเป็นแรงผลักดัน คุณเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เขากล้าที่จะเดินตรงไปหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วไปเปิดโลกกว้างนะคะ ไป expand ความรู้ของเขานะ อืม expansion นะ let go of the need to control เห็นไหม เหมือนเขาอ่ะพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้กับอีกคนนึง ด้วยการไม่ ไม่กดดัน ไม่เคร่งเครียด ไม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเกิดจากที่คุณน่ะ ไม่เคยมากดดันเขา คุณเป็นอิสระด้วยตัวตนของคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณจะอยากแบกคนอื่นไว้บนหลังไปเพื่อนะคะ มันเลยทำให้เขาอ่ะเหมือนกับเลียนแบบคุณอ่ะพูดตรงๆ เขาเลียนแบบคุณในทุกเรื่อง บอกไว้เลย คุณทำอะไรไว้ เขาเก็บหมดนะคะ เขา collect หมด เนี่ย detail มาก เป็นไพ่ Page of Swords นะคะ เขาอาจจะเรียนรู้จากคุณในสิ่งที่คุณทิ้งไว้ให้ บทเรียนที่คุณเคยมีกับเขา หรือแม้กระทั่งความเป็นตัวตนของคุณณ ปัจจุบันตอนนี้ ที่เขายังแอบตามส่อง แอบมองอยู่ แล้วเขาก็เรียนรู้จากคุณ อืม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเขาได้จากคุณ ร้ายไม่เบานะคุณ <laughs> เออ ไม่รู้ว่าคลิปของคุณหรือเปล่านะ แต่คลิปนี้มันเป็นแบบนี้ โอเคไหม คือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ก็แต่ว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะ ตั้งแต่เปิดไพ่มาคือ วันนี้ดูพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงแบบกล้าได้กล้าเสีย จำคลิป Law of Attraction ได้ใช่ไหมคะ ถ้าใครติดตามกระต่ายจะจำได้ว่า มันมีคลิปที่เราอ่ะ คุณพร้อมที่จะตัดไหมที่กระต่ายถาม ถ้าคุณพร้อมที่จะตัด ต้องตัดได้จริงๆนะ คือนั่นแหละมันเป็นเรื่องของแรงดึงดูด แล้วมันเป็นสิ่งที่ไปกระตุ้นให้เขาอ่ะ ต้องทำอะไรบางอย่าง เหมือนที่คุณทำ แล้วเขาเดินตามคุณนะตอนนี้นะคะ อืม ไม่รู้นะว่าศิษย์จะได้กินครู ครูจะได้กินศิษย์หรือเปล่านะเออแหละก็ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกสักหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ว่ามาดูคำใบ้กันนะคะ ว่าไพ่คอสมิกอยากบอกอะไร ก็แต่ถามระหว่างคุณกับเขาแล้วกัน ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจบไปแล้วหรือว่ายังจะมีการมาข้องแวะกันไหม ก็อุตส่าห์มาดูเนาะสำหรับคนที่ไม่อยากข้องแวะแล้วก็ดูไว้นะคะ จะได้หลีกหลีกเลี่ยงได้ถูก ส่วนคนที่ยังอยากข้องแวะอยู่ก็ดูไว้เหมือนกัน <laughs> จะได้รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเอออะฮึบกระต่ายไม่ได้เมานะทุกคน <laughs> กระต่ายเป็นอะไรไม่รู้ Cushion นะคะ Find out more information don't overwork yourself น่าจะเป็นเขาที่กำลังศึกษาอย่างจริงจัง ศึกษาเรื่องการดูแลตัวเอง บางคนเขาอาจจะศึกษาในเรื่องของ spiritual ก็ได้นะ เรื่องของจิตวิญญาณ เนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กำลังมองหากำลังมองหาข้อมูล หรือแม้กระทั่งกำลังมองหาวิธีการที่เขาจะทำยังไง ตามน้ำไปดีไหม ตามหลังคุณไป เผื่อว่าคุณไปหยุดข้างหน้า ตัวเขาจะได้ตามคุณทันอะไรประมาณเนี้ย อืม มีลักษณะแบบนั้น เหมือนเขาจะมองหา มองหา information เพื่อที่จะทำให้เขาเข้าหาคุณได้ง่ายกว่าที่เขาเคยทำอยู่ในทุกครั้ง ถ้าทุกครั้งเขาเข้ามาหรือว่ามาคุยกับคุณแล้วมันแปลกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบดูแบบอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคุณก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็มันแปลกอะคือก็ไม่รู้อะคือตอนนี้เขาเหมือนไปไปมองหาอะไรที่แบบเตรียมตัวอะดูสิ Mercury retrograde นะ เออ มันจะมีการผิดพลาดอะไรบางอย่าง เขาอาจจะเห็นข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วเกิดความผิดพลาด มันจะผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างนะคะ เหมือนที่กระต่ายเป็นตอนนี้คือ เวลาที่มี Mercury retrograde อะคือเราอาจจะเพี้ยนเพียนอะเออ มันจะ <laughs> มีความเพี้ยน มีความไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง คือเขาอาจจะอยู่ในช่วงนั้นก็ได้นะ เออ กระต่ายเห็นอันนี้ distance นะคะ ความห่างไกล คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน หรือเป็นต่างชาติต่างภาษากันก็ได้นะ อ่ะ ดูเพิ่มอีกนะคะ ว่ากระต่ายจะได้ใบไหน อีกสักใบหนึ่ง เมื่อกี้แถม แถมซื้อๆ Let go make room for the new beginning on its way to you now เหมือนเขาอยากบอกคุณเลยว่า เนี่ย มันเป็นช่วง Mercury retrograde แล้วคราวนี้มันเหมือนกับว่า กระต่ายก็ไม่รู้หรอกเนาะ มันเป็นเรื่องของดวงดาวเรื่องอะไรที่มันทำมุมทำอะไรอย่างนี้กันนะคะ มันก็อาจจะทำให้คนน่ะ แปลกๆพิลึกพิลึกได้เหมือนกัน แล้วมันอาจจะทำให้ ความกล้าหาญที่มันซ่อนอยู่ในตัวนะมันสามารถที่จะแบบปลุกขึ้นมาแล้วแบบกล้าได้กล้าเสียขึ้นมาได้ในทันทีอย่างนี้ก็ได้เนาะเออ ไพ่ขึ้นมา let go กระต่ายมองว่าตัวเขาอ่ะกำลัง อาศัยช่วงเวลาที่มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนี่แหละนะคะ ให้มันมีอะไรเกิดขึ้นบางอย่าง เพื่อที่จะเอาคนที่แบบไม่ใช่ หรือว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการเนี่ยออกไป แล้วสร้างห้องไว้เพื่อต้อนรับคนใหม่ หรือคนที่เขาต้องการในชีวิตหรือ กับอะไรบางอย่างที่เขาต้องการจริงๆนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าสร้างห้องเพื่อที่จะเป็นเหมือนห้องต้อนรับอะ มันไม่จำเป็นต้องมีใครอยู่ก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยตัวเขาเองต้องต้องสามารถที่จะมีห้องห้องในนาที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปสร้างบ้าน หรือว่าจะไปเช่าห้องแฟลตไว้ข้างๆไว้ <laughs> แอบกิ๊กกับใครไม่ใช่นะคะ แต่หมายความว่าในใจเขาน่ะเขาต้องมีพื้นที่ อืม มีพื้นที่แล้วก็มีเวลาให้กับอะไรที่กำลังจะเข้ามาเพื่อที่จะได้แบบเปิดประตูต้อนรับได้เลยอะไรเงี้ย เออ ไม่ใช่ว่ามาถึง โอ้ sorry ค่ะ fully book เต็ม ไม่ใช่ มันต้องมีห้องเพื่อที่จะแบบ ให้ได้เข้ามาไง เออ เหมือนกันนะทุกคนถ้าเกิดว่าเรานะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามในชีวิตเนาะ เราแบก แบกไปเรื่อยๆ แบกไปเยอะเกินไปเนี่ย ลอง ลองเช็คดูซิว่าอะไรที่ควรจะทิ้งไปได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะคน คนที่เราไม่ได้เคยติดต่อเลยนะ เพื่อนใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยติดต่อไม่เคยคุยกันเลย แต่ว่ามาแอดนะมันเยอะไป นะคะ บางทีมันก็ดูหนักๆ ลองตัดตัดออกไปดูบ้าง อันนี้ตัวเขากำลังทำอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะไม่งั้นกระต่ายก็จะติ๊งต้องไปเรื่อยนะคะ ในวันนี้มันอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> วันอะไรอะทุกคน ก็แต่ไม่แน่ใจว่าคือวันอะไรนะทำไม วันพักก็ไม่ใช่นะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย